ครับกับช่วงศาสนาพิธีการที่ผ่านไปนะครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการนำเสนอประวัติโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ครับผมขอเชิญคณะกรรมการสภานักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำเสนอประวัติโรงเรียนครับเรียนเชิญครับ
สายน้ำผึ้งตรึงหทัยล้ำเลิศค่า ลูกเจ้าฟ้ายึดมั่นในศักดิ์ศรี ธำรงรักจรรยางามคุณความดี เทิดศรัทธากุลนารีศรีแผ่นดิน
โรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ที่ได้รับพระราชทานตราประจำโรงเรียน นั่นคือ
มงกุฎเพชรรัตน์ครอบอักษรสอนอ
มีคติพจน์ประจำโรงเรียนว่า ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต
ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก
มีปรัชญาประจำโรงเรียนว่า
จรรยางาม ความรู้ดี กีฬาเลิศ เทิดวัฒนธรรม สัมพันธ์ชุมชน
ลูกผึ้งทุกคนมีเลือดที่เข้มข้น และความคิดที่สร้างสรรค์แห่งสีน้ำตาลเหลือง เพื่อก่อให้เกิดเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า
กุลนารีสายน้ำผึ้ง แต่งกายดี ท่าทีสง่า วาจาไพเราะ
และก่อเกิดอัตลักษณ์ของโรงเรียนนั่นคือ
ลูกผึ้งกตัญญูรู้แทนคุณ
กว่า หก ทศวรรษที่ผ่านมา โรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์มีเรื่องราวที่ยาวนาน ด้วยความก้าวหน้าและการพัฒนาจนถึงกาลเวลาปัจจุบัน
ในปี สองพันห้าร้อยสาม โรงเรียนมัธยมในกรุงเทพยังมีน้อย ไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น พณท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้น จึงได้จัดตั้งคณะกรรมการขึ้น เพื่อดำเนินการจัดซื้อที่ดิน จากมูลนิธิ มหามกุฏราชวิทยาลัย ที่บริเวณซอยสุขุมวิท ยี่สิบสอง โดยที่ดินถูกแบ่งออกเป็นสองแปลง สร้างเป็นโรงเรียนประถม ชื่อโรงเรียนสายน้ำทิพย์ และโรงเรียนมัธยม ชื่อโรงเรียนสายน้ำผึ้ง โดยพณท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ได้มาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนหลังแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่ ดังนั้น โรงเรียนสายน้ำผึ้งจึงถือเอาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาของโรงเรียน
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่ เป็นปีแรกที่รับนักเรียนเข้าศึกษา เนื่องจากกำลังก่อสร้างอาคารเรียน จึงต้องอาศัยโรงเรียนมัธยมวัดท่าทอง เป็นสถานที่เรียนชั่วคราว ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ทรงม มีพระเมตตารับโรงเรียนสายน้ำผึ้งไว้ในพระอุปถัมภ์และเสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีพระราชทานประกาศนียบัตรและทุนการศึกษาแก่นักเรียนเป็นประจำทุกปี ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นช่วงที่โรงเรียนมีการพัฒนาเป็นอย่างมาก ได้สร้างอาคารอเนกประสงค์ อาคารกีฬาในร่ม และโรงอาหาร โรงเรียนสายน้ำผึ้งได้เข้าโครงการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษในการเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีการปรับปรุงอาคมีการปรับปรุงหอประชุมอเนกประสงค์ และภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ในปีนี้มีนักกีฬาชนะเลิศวอลเลย์บอลยุวชนของสายน้ำผึ้งได้ไปแข่งขันศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย ส่วนผลงานทางด้านวิชาการนั้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง ชนะเลิศการแข่งขันทางวิชาการเกือบทุกประเภท และสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เป็นจำนวนมาก
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบหก โรงเรียนได้มีการขยายห้องเรียน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ปกครอง และนโยบายของกรมสามัญศึกษา ในภาคเรียนที่ สอง ของปีการศึกษานี้ จะเปิดเรียนเป็น สอง ผลัด มีการสร้างอาคาร เจ็ด ชั้น แทนที่อาคารหลังแรก ที่มีสภาพเก่าชำรุดทรุดโทรมจำเป็นต้องรื้อถอนออกไป ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมศิษย์เก่า สมาคมผู้ปกครองและครู มูลนิธิโรงเรียนสายน้ำผึ้ง และมูลนิธิพลเอกวิโรจน์ คุณหญิงลัคนาแสงสนิท อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนด้านการใช้สื่อและเทคโนโลยีต่างๆ รวมทั้งมีการสร้างอาคารชั่วคราวสำหรับนักเรียนที่ไม่มีที่เรียน
ในปีต่อมาจำนวนนักเรียนและจำนวนห้องเรียนเพิ่มขึ้นตามแผนการจัดชั้นเรียน ซึ่งในขณะนั้นอาคารเรียนเจ็ดชั้นกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ทางโรงเรียนจึงได้ปรับพื้นที่บริเวณห้องน้ำเดิม ซึ่งชำรุดใช้การไม่ได้ และได้จัดเต็นท์เป็นห้องเรียนชั่วคราวด้วย แม้จะประสบปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม แต่การพัฒนาทางด้านอื่นๆยังคงดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้ง โดยเฉพาะด้านบรรยากาศภายในโรงเรียน ทั้งมีการจัดสวนหย่อมบริเวณต่างๆ ให้มีไม้ดอก ไม้ประดับ และซุ้มให้นักเรียนได้นั่งพักอีกด้วย รวมถึงมีการปรับปรุงน้ำพุหน้าฐานพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ส่วนด้านการพัฒนาบุคลากร ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมให้บุคลากร เสนอผลงานทางวิชาการ และมีการพัฒนาการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถยิ่งขึ้น ในด้านความสัมพันธ์ชุมชน โรงเรียนได้ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ทางด้านการแสดงดนตรีไทย ดนตรีสากล และการนำนักเรียนไปช่วยบำเพ็ญประโยชน์ ด้านบริการสถานที่ และวัสดุอุปกรณ์อยู่เป็นประจำ
และในวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียน ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โรงเรียนได้จัดพิธีพระราชทานประกาศนียบัตรชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ให้นักเรียนที่จบการศึกษา ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ โดยขอพระราชทานกราบทูลเชิญ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุ สุดา สิริโสภาพัณณวดีเป็นองค์ประธาน และพระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียน และเข็มเชิดชูเกียรติแก่ผู้มีอุปการะคุณแก่โรงเรียน
ในช่วงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้มีการสร้างอาคารสูงตระหง่าน เจ็ด ชั้น สร้างเสร็จพร้อมใช้เป็นที่รองรับนักเรียน และได้รับชื่อว่าอาคารสายน้ำผึ้งเฉลิมพระเกียรติ นับเป็นความวิริยะอุตสาหะอย่างยอดเยี่ยมของท่านผู้อำนวยการสุมาลีรัตนปราการ และความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรโรงเรียนสายน้ำผึ้ง จึงทำให้เกิดบรรยากาศอันสวยงามนี้ ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นปีที่โรงเรียนก่อตั้งครบ สามสิบหก ปี ประกอบกับเป็นปีที่องค์อุปถัมภ์มีพระชนมายุครบ หก รอบ โรงเรียนสายน้ำผึ้งได้มีการจัดโครงการต่างๆ ทางด้านวิชาการ เทคโนโลยี และส่งเสริมคุณธรรม ชื่อเสียงของโรงเรียนสายน้ำผึ้งเป็นที่รู้จักในวงการศึกษา ด้านความสามารถของครูอาจารย์ทุกหมวดวิชา ความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มความสามารถ โดยภาพรวมทั้งครูและศิษย์จากชื่อเสียงและรางวัลมากมายในวันนี้
โรงเรียนสายน้ำผึ้งเป็นสถานศึกษาที่มีชื่อเสียงระดับแนวหน้า ได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนดีเด่นของกรมสามัญศึกษา รวมทั้งได้รับรางวัลพระราชทานของกระทรวงศึกษาธิการ โดยสามารถรักษาเกียรติประวัติดีเด่นนี้ไว้ได้อย่างดีเยี่ยม
ครูและนักเรียนมีกิริยามารยาทเรียบร้อย โดยเฉพาะนักเรียนเก่งทางด้านการเรียนและกีฬา เมื่อผู้บริหารขอให้ข้าพเจ้ารับโรงเรียนไว้ในอุปถัมภ์ ข้าพเจ้าจึงรับไว้ด้วยความตั้งใจ พระปรารภของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เมื่อครั้งเสด็จเยี่ยมโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์เป็นครั้งแรก จากพระปรารภขององค์อุปถัมภ์โรงเรียนข้างต้นนี้ แสดงให้เห็นเป็นประจักษ์แล้วว่า กาลเวลากว่า หก ทศวรรษของโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ล้วนเลิศล้ำด้วยเกียรติยศศักดิ์ศรี สร้างสุรนารีที่เปี่ยมด้วยคุณค่า อุดมด้วยศรัทธาแห่งความภูมิใจ ที่ลูกเจ้าฟ้าทุกคนจะจารึกไว้ในความยิ่งใหญ่ของสายน้ำผึ้งที่รัก สายน้ำผึ้งเพียงหยดรสดวงจิต เหมือนมวลมิตรชิดชื่นกลืนรสหวาน ดั่งความรักหมู่เราเราเนิ่นนาน สมัครสมานสามัคคีไม่มีคลาย สายน้ำผึ้งสถาบันอันสูงส่ง เกียรติดำรงคงไว้ให้ถวิล แหล่งศึกษาที่เล่าเรียนเป็นอาจิน เหมือนแดนดินทิพย์วิมานประทานมา
จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับประ